สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า คาดเดาผลคดีลานพญานาค และตัดไม้กระถินล่วงหน้า ไชยพลมีความผิดลุกป่า มีโทษทั้งปรับและจำ ไม่รอลงอาญา ส่วนคดีตัดไม้ ยูทูบเบอร์ยกฟ้อง ส่วนไชยพลผิดจริง มีโทษปรับจำ รอลงอาญา คดีนี้หากฝ่ายจำเลยจะอุทธรณ์เพียงจุดเดียว เพื่อต้องการให้ฟังขึ้น คืออุทธรณ์แค่เรื่องรอลงอาญาเพื่อขอความเมตตาจากศาลเท่านั้น หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ขอให้ดำเนินการอุทธรณ์และประกันตัวไม่ทันเถอะ คดีนี้ชัดเจนระดับ HD ทั้งภาพและเสียง แล้วงูเขียวจะโดนทุบไหมครับ ป้าบุหลัน ได้มีการตอบกลับว่าโดยปกติต้องทุบค่ะ แต่อาจจะมีหน่วยงานมาซ้อนรับไว้ แต่น่าจะต้องทุบ แต่อาจจะมีหน่วยงานมาซ้อนรับไว้ แต่น่าจะต้องทุบ ตรงที่มันมีเรื่องความปลอดภัยของโครงสร้าง ถ้ามันรอลงอาญา งูเขียวไม่โดนทุบ ไอ้พวกควาย มันก็เฮอีก แล้วมันก็จะบอกว่า ไอ้ผวยไม่ผิด ป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คดีลุกป่า มันหนักกว่าครอบครองไม้ ไหลลอย มันเบาค่ะ แล้วป่าไม้ ฟ้องตามฟอร์มเลยทำอ่อนไปมาก คนถัดไปบอกว่า โดนจำสัก3 เดือน มันจะแหกปากร้องเพลงไหมนะ แหกสิ เต้นด้วย อย่าลืมเขาเป็นดาว กิ๊กก๊อกนะ ถ้าป้าดม เล่น ติ๊กตอก ตาลุงนั่น ไม่ได้เกิด เรื่องเต้นนะ สมพรปากด้วยจ้า ทุบพญานาคด้วยเถอะ เพียง ปูนปั้น มีปัญหา โครงสร้างในตัวเอง คาดว่าการทุบเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด สาธุสาธุ สมปรารถนาด้วยเถิด สิ่งปลูกสร้างให้รื้อถอนภายใน15 วัน ไม่สามารถ สร้างต่อเป็นเสาต่อหม้อ สะพานต่อไปได้ ตามภาพ ชัดเจนค่ะ มันจะประกันตัวได้ไหมคะ ตามสิทธิ์ต้องได้ค่ะ คิดว่า เขาตามทนายเบิ้มมาก็เพื่อการนี้ ประกันไม่เป็นไร ขอให้ได้ทุบเถอะ FC พวย บอกให้พวยย้ายพ่อปู่ไปไว้ที่อื่น ฮ่าฮ่าฮ่า ขนาดบ้านมันยังอาศัยผืนป่าของหลวงอยู่เลย จะให้ย้ายไปไว้ไหนได้ ป้าบุหลันยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า หลังจากขาหมูทิ้งปริศนาว่าพวยจะไปฟังคำพิพากษากับใคร และหลังบ้านทนายบอกแบบนี้ พาดูรอบบ้านก่อนที่เราจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด ทนายสมเกียรติเตรียมตัวตกเถียงนาได้เลย พรุ่งนี้พวยไปฟังคำพิพากษา พร้อมกับทนายคนใหม่ และปลดทนายเก่าออกจากสำนวนแน่นอน อย่าหวังจะได้ช่อดอกไม้จากพวย ขนาดทำคดีฟรีพวยยังเนรคุณ แล้วทำคดีแพงจะเหลือเหรอ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ทีมนี้บริการแบบเหมาจ่ายแน่ๆป้าบุหลันได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เอาตรงๆนอนนาจะโดนปลดไหม น่าสนใจมากกว่าพวยจะลุกป่าติดคุกไหม คดีนี้สนุกตรงนี้แหละ เรื่องไม่น่าลุ้นดันน่าลุ้น จะมองหน้ากันยังไงพวยอยู่ยังไง ให้ทะเลาะกับทุกคนได้หมดพวยมันชอบเอาชนะคนอื่น มันต้องถูกต้องเสมอ พวยกับเธอถอยไม่ได้อีกแล้ว สมเกิบก็สมเกิบเถอะงานนี้สองผัวเมียสมยอมตามน้ำตามไอ้อ้วง แบบน่าชื่นอกตรมปากกล้าขาสั้นเสียดายเงินสุดๆเลยล่ะค่ะ คนรวยซะอย่าง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ไม่เอาสมเกิบก็คือไม่เอา พวยเสียเงินขอบริจาคไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ เพียง ผมว่าพวย โดนและรอลงอาญาอีกคดี และแอบแต่งตั้งทนายโบราณไว้ พร้อมแล้วด้วย ยังไม่เคยเห็นคดีรุกป่า รอลงอาญาเลยนะคะ โดยเฉพาะมีหลักฐานชัดเจนว่า รู้อยู่แล้วว่าที่นั่นไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่คิดว่าโทษคงน้อยค่ะ สักเดือนหรือ2 เดือน ครับป้า สมกับที่ป่วยเป็นพญางูดินกลับชาติมาเกิดและมีตื้อโป้ยก่ายมาเป็นผู้ชี้นำชีวิต ถ้านายชุดใหม่ก็แพงหูฉีกเลยล่ะค่ะ แพงค่ะโซหุ้ยค่ะ มาทำงานหนีบเมียมาด้วย ต้องจ่ายค่าเครื่องเพิ่ม งานนี้ขอสมน้ำหน้าหรือสงสารสองผัวเมียนั่นดีคะ ของฟรีไม่ชอบของแพงมีโปรห้อยมาด้วย ใช้เงินเป็นเบียร์ขนาดนั้น คงไม่ กระเทือน FC เตรียมควักเป๋ายังไงก็ไม่รอดค่ะ ก็ได้แต่ลุ้น ลุ้นให้ชดใช้กรรม เย่เย่อยากให้เป็นแบบนี้เบื่อขี้หน้ามันนานแล้ว รอลงอาญาอะไรกันนักกันหนา2 คดีก็ผิด ก็ รอลงอาญา คนอย่างไอ้ขอทานมันไม่เคยสำนึกกลางได้ทุกทีให้มันไปกลางในคุกดีแล้ว เบื่อชิปบ้านกกอก ขอให้ไม่รอลงอาญา ขอให้พระลงโทษพวกมันอย่างหนัก สับสับสับ อันนี้ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ